คุณกำลังมองหากาแฟที่ทั้งหอม อร่อย ดีต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมอยู่หรือเปล่า นี่คือ Hillkoff Omkoi Organic กาแฟอาราบิก้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากยอดดอยอมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ คั่วระดับกลาง ปลูกบนความสูงกว่า หนึ่งพันสองร้อย เมตร เหนือระดับน้ำทะเล อากาศเย็นตลอดปี ทำให้เมล็ดกาแฟสะสมรสชาติพิเศษ ผ่านกระบวนการ wet process ให้รสชาติเข้มข้น หวานหอม มี taste note ส้มอ่อนๆ คาราเมล และความหวานละมุนที่ติดปลายลิ้น ไม่ว่าคุณจะชอบกาแฟร้อนที่หอมกรุ่นในยามเช้า หรือกาแฟเย็นที่สดชื่นระหว่างวัน Omkoi Organic จะช่วยเติมเต็มทุกแก้วให้สมบูรณ์แบบ ด้วยความสมดุลทั้งรสชาติและกลิ่นที่น่าหลงใหล มั่นใจได้เต็มที่ เพราะนี่คือกาแฟออร์แกนิกแท้ ได้รับการรับรองจากไทยออร์แกนิก โดยกรมวิชาการเกษตร กระทรวงการเกษตรและสหกรณ์ สัมผัสเสน่ห์ของกาแฟออร์แกนิกจากยอดดอยได้แล้ววันนี้ Hillkoff Omkoi Organic เพื่อทุกเช้าที่พิเศษและทุกแก้วที่ดีที่สุดสำหรับคุณ